ช่างเป็นมงคลแก่จักษุพวกเราจริงแท้ ดูสิ เมื่อโอชารสและสุคันธรสแห่งปูวทิพย์ ซึมซ่านไปทั่วทิพยกายของแม่เจ้าเทพนารี วรรณสิริอันเลิศก็ยิ่งผุดผ่องใส แม้บุญยรัศมีก็ดูเปล่งปลั่ง งามระยับจับเนตร วิเศษสุดจะพรรณนาเลยทีเดียว
ใช่แล้วจ้ะพี่จ๋า แม่เหนือเกล้าของเราน่ะ ทรงเป็นทิพยนารี ผู้สั่งสมบุญมาดีแล้วแต่ครั้งอดีต เพียงแม่เจ้าดำริที่จะเสวยปูวทิพย์ ปทุมรัตนะก็นำปูวทิพย์มาดังความประสงค์
เหนือหัวเจ้าขา เมื่อครั้งที่บ่าวเป็นมนุษย์ ได้ทัศนาภาพที่แม่นายเคยสร้างบุญ ก็มีจิตชื่นชม ร่วมเปล่งวาจาอนุโมทนา แต่มิได้ทำเองด้วยมือตน จึงได้เพียงผล มาเกิดใต้ร่มบุญแห่งแม่นายในวิมานทองนี้ บ่าวซาบซึ้งในบุญญกิริยาของแม่นายเหลือเกินเจ้าค่ะ
พวกเจ้านำเรื่องในปางก่อนมาเล่า ใจของเราก็ปลื้มปิติทุกครั้งที่ได้สนทนา ในสมัยนั้น เราเกิดเป็นกุลธิดาชาวเมืองเดียวกันกับพวกเจ้า แต่เรามีอัธยาศัยรักในการสั่งสมบุญ ทุกๆเช้าเราจะเตรียมอาหารหวานคาว รอใส่บาตรแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพาน ปิติของเราเกิดขึ้นทั้งก่อนถวาย ขณะถวาย และหลังจากที่ถวายไปแล้ว เราปฏิบัติเช่นนี้ ตราบจนสิ้นอายุไข ละจากอัตภาพมนุษย์ด้วยจิตที่ผ่องใส เสมือนหลับแล้วตื่นขึ้นกลางวิมานทอง พรั่งพร้อมด้วยสหายบริวารที่รู้ใจเยี่ยงพวกเจ้า ไม่เพียงเท่านั้นนะ ประติมากรรมทิพยาหารสราญรมย์ก็มาปรากฏ ดูเด่นเป็นสง่าอยู่ในสวนสวรรค์แห่งนี้ ทั้งรัศมีก็รุ่งเรือง ประดับด้วยสุวรรณภาชนะ และมณีนพรัตน์นานาชนิด ที่นิรมิตขึ้นเป็นไทยธรรมที่เราเคยถวายทานในกาลก่อน มีสายธารารินไหล แผ่ละอองชุ่มเย็นไปทั่วสวนสวรรค์ พวกเจ้าก็เห็นแล้วนี่จ๊ะ ว่าประติมากรรมนี้มีความวิจิตรการเพียงไร ครั้นเราดำริที่จะเสวยสุธาโภชหรือทิพยปุวะขึ้นมาคราใด ปทุมรัตนะที่อุบัติขึ้นในสระทองคำทั้งสี่ทิศ ก็เหมือนจะรู้ใจ สละก้านและใบ มาบรรณาการแก่เราดังความประสงค์